ก็เท่านั้นแหละ ไปเน่อย่าไปว่าเขา เมื่อวันที่เจ็ดเพิ่งจับทหารมา <laughs> ผัดสอง
พี่ก็ขอเถอะนะมารักกันก็ดีกว่าเดี๋ยวพี่จะเข้าไปดูวิมาลาสักหน่อยนะ
เอ่ยเมื่อนั้นนวลนางพี่น้องสองสี
ไป
ได้ฟังวาจา สามี
พี่ไปคุยกับพวกนางมาให้แล้ว ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ
วิมา
น้องสบายใจได้ใช่
คิดยิ่ง
พี่จะไม่ให้น้องนะ ยุงไม่ให้ไต่อะไรไม่ให้ตอมน้องเลย
เจ้า
ใครพี่ก็จะไม่ให้มาตายน้องสบายใจนะจ๊ะ
ต่อไปด้วย
กลัวมากเลยอะ
เหรอจ๊ะโอ้โหน่าสงสารกลัวอะไรจ๊ะน้อง
หาแต่
สองคนเนี่ย
โอ้โห
ตากูบทของกู เล่นได้แล้ว
ค่ะเออ
ท่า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 
พอ
ถ้าเป็นคนอื่นไกล น้องจะไม่ว่า
จะมาร่วมเรียงเคียงหน้า ก็ควรที่
แต่เนี่ยมันเป็นอีโรทออักขระยังไงนะทรพลคนไพลีหรือไพลีทรพลคน
ไพรี
ทรพลคนไพลี อ๋อ แต่อีเนี่ยมันชาติทรพลคนไพลี
เห็นทีเหรอคะคุณพี่ขา
ไงจ๊ะ
พี่อมันเนี่ย มาไว้
เอยเมื่อนั้นวิมาลาได้ฟังนางเก่าหัวครั้นจะว่า
ก็หน้าเกาหลีหา
เก็บการดมันนะ
ผมสั่งคตังก็ขนาดนั้นอะ
หมามีเห็บด้วย
ผัวจะโกทาแต่อดก็เหลือ ที่อดกัน ปากคันยิบยิบกระซิบได้ เจ้าก็เคยรู้เช่น เป็น
เนี่ยมันด่าพี่อะ
เดี๋ยวมันชมคุณพี่อะค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะจัดการให้
ตามผัวเจ้าขึ้นมา
มาชมคุณ
ด้วยกลัววิทยาไม่ขาดเนื้อได้เมื่อเจ้าตามผัวข้าลงไปเป็นไรไม่ยังหยุดคิด
พี่ พูดอะไรฉันจะจ้าเข้าหน้าว่าเมียหลวง
หึงหวงจ้วงจับ จองหอง
ฉันก็ไม่อยากจะเป็นใช้ผัวใช้ภรรยาร่วมกับใคร
โอ้ ย
เพราะอย่างน้อยฉันก็มีคนเดียว
ไม่รู้จักหรือไงเจ้า อีตะเภาทอง
มึงไม่ดัง
กูไม่ใช่ตะเภาทอง
โอ๊ยไหนไหนมันก็สอง
ตกเวทีดอกอย่าไปหน่อยกล้องไม่เห็น
สอง เหมือน
เสียใจด้วย ฉันคนเดียวอยาก
จริงค่ะร้อยแปดแพทย์สยา
หล่อนนั่นแหละแพทย์สยา
จึงลอยหน้าทะเลาะผัวมเนี่ย จนตัวสั่น เป็นไหนเจ้ามีไปจบให้คบกัน
อะเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวแหมเขาเผลอแผลบเดียวกำนู่นไปนั่งข้างหลังกูนู่นไม่ต้องมานั่งตรงนี้แต่เออ
หม่อมนี่
เป็นในเจ้ามีประจบให้คบคัน
ทำไม
จึงจะสมใจมัน มันยา
เบาเป็นไรมั่งจ๊ะน้องเป็นอะไรเป็นอะไรเหรอ
ช่างช่างช่างไม่ช่างไม่เกรงใจพ่อหม่อมไกล
โอ้โห
น้องอ่ะ
เลยนะว่าเขาจะหนักหรือไม่หนักเนี่ย
น้องอ่ะ ออกไปกราบแทบเท้าขอโทษพวกพี่เขามาค่ะ
ดูความ
เขาว่ายังไงมั่งล่ะจ๊ะหืม
ของมัน
น้อง เราว่าเราด่ามันอย่างเงี้ยมันไม่รู้เรื่องหรอก
น้องว่าพวกพี่เขาเนี่ยพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
ขอกูเล่นบ้าง น้อง เราว่า
มีอารมณ์ศิลปิน
เรารวมศิลปิน เราด่ามัน
เราเรียนคีตศิลป์มาเราต้องร้องเป็นบทเพลงสักนิดหนึ่งเทียบเสียงค่ะคุณพี่ เทียบเสียงนิดนึง เทียบเสียงค่ะ
ขอเทียบหน่อยค่ะ
เล
เล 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 เออ เออตะเภาทอง
คุณพี่สูงไป ไหนเอา เอาเสียงโดดอะไรนะ มี
มี มี มี
ตะเภาทอง
มี ตะเภาทอง
ไม่ได้ เอาโดขอโดสูงค่ะ
ตะเภาทองเอากูเพี้ยนพอเอาเสียงกูเนี่ยแหละ
อ่าโอเค
ตะเภาทองจะบอกให้
บอกว่าอะไรคะ
ตะเภาทองจะบอกให้ อีคนนี้ไซชื่ออีวิมาลา อยู่ในถ้ำอาถรรพ์เป็นเมียชลวันแต่ก่อนมาพลากับชาละวัน
ต่อค่ะคุณพี่
เอาไกรทองนั้นเข้าไปคาเข้าไปคาวู้
เอ้ยเออเออเอยเอ้ยเออเออเอยอีหน้าด้านสะพานเหล็กแหมมึงขึ้นรถเจ๊กไม่จ่ายสตังค์อีหน้าด้านสะพานเหล็กแหมมึงขึ้นรถเจ๊กไม่จ่ายสตังค์พอเจ๊กมันมาทวงหนี้พอเจ๊กมันมาทวงหนี้แม่ตัวดีแอนถึงไม่จ่ายสตังค์
ด่ามาเลยน้อง
ดูเขาด่าน้องสิคะ พรุ่งนี้กูจะไปเมืองชน พรุ่งนี้กูจะไปเมืองชนไปซื้อรถยนต์ละสิเจ็ดแปดคัน
เรื่องของมึง โอ้ยอีรวย
เร่งเครื่องให้เร็วจี เร่งเครื่องให้เร็วจี ให้มันพุ่งเข้า มึงจะได้หายขา
ไอ้เออไงพรุ่งนี้กูจะไปเมืองเพชร พรุ่งนี้กูจะไปเมืองเพชร กูจะไปซื้อเอาเบ็ดสักเจ็ดบุงกี
จะทำอะไร
พรุ่งนี้ กูออกกล้องอยู่ พรุ่งนี้กูจะไปเมืองเพชร จะไปซื้อเอาเบ็ดมาสักเจ็ดบุงกี เกี่ยวที่ปากมันเหลือเฟือ เกี่ยวที่ปากมันเหลือเฟือ ไอ้ส่วนที่เหลือเกี่ยวยอดโยลี
เอ้ยพรุ่งนี้กูจะไปสุพรรณ พรุ่งนี้กูจะไปสุพรรณ ไปซื้อรถยนต์ละสักสองสามคัน คันที่หนึ่งไประยอง คันที่สองไปสุพรรณ คันที่สามงามหรู วิ่งเข้าลงลงให้
เอ้ยเอ้ยพรุ่งนี้กูจะไปเมืองเหนือ พรุ่งนี้กูจะไปเมืองเหนือ ไปซื้อสักกระเบือสักยี่สิบอัน ทิมทิมแย่แย่ทิมทิมแย่แย่ให้มันหายคัน
ไอ้ยาเอยไอ้ยาเอยไอ้ยา
เอ้
เอยพูดดีเป็นสีแก่ปาก
ยไอ้เอ้ ย
พูดดีเป็นสีแก่ปาก ถ้าคืนพูดมากปากจะมีสี พูดดีเป็นสีแก่ปาก พูดดีเป็นสีแก่ปาก ถ้าคืนพูดมากปากจะมีสี ปากหุบปากของมึงเสียดีดีหุบปากของมึงเสียดีดี ขอตบสองชื่นใจชื่นใจเชิญค่ะ
มอม
โอ้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวแต่อยู่ในนี้ไม่ต้องกลัว
ต้องกลัวสิคะวิกหลุดมาเป็นเรื่องเลย
ตบมันเลยค่ะหม่อมแม่อย่าไปปล่อยมันไว้ค่ะ
สู้เขาจะสู้เขา
บอกว่าเอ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 าแล้ว
นี่ตกลงน้องจะมาลบกันเองหรือว่า
ขึ้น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 เลย
จ้วงเลยค่ะหม่อมแม่จ้วงจ้วงจ้วงเอาขึ้นระวังระวังหม่อมแม่ระวังระวังเอามันอะไรคะหม่อม
ถ้าขืนเนี่ย
ตายนึกว่าโดนตบแล้ว
เข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ย
ไม่ต้องไม่โดนจ้ะน้องอยู่ข้างในนี้น้องไม่ต้องกลัว
หม่อมไกลอ่ะ
น้องเป็นอะไรกันน้องมันกลัวทุกทีเลย
ก็คงถีบมึงกระเด็นออกมาเอาอย่างนี้แล้วกันคุณพี่
น้องอยู่กับพี่จะกลัวอะไร
เดี๋ยวคุณพี่ ไปหลอก เดี๋ยวคุณพี่เนี่ย
หม่อมเจ้าค่ะ
ไปหลอกคุณพี่คุณพี่ไกลนะ เออให้ไปไกลๆ
เพราะว่าคุณพี่ตะเภาแก้วตะเภาทองอ่ะ
ให้เขาไปไกลๆแล้วเดี๋ยวอ่ะ
เขาจะกลับมาต่อว่าน้องหรือเปล่า
ไปแล้ว นี่นะ มึงนะ จับแขนซ้าย มึงจับแขนขวา แล้วจับขึงไว้ดีๆนะแล้วกูเข้าไปถึงกูไปขยี้มัน
หม่อม
ให้มันละเอียดไปเลย โอเค นวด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 เปลี่ยนเป็นนวดเปลี่ยนเป็นนวดนวดเอาบ้างใส่บ้างใส่บ้างเอาไปคนละชิ้นคนละชิ้น